หันซ้ายทีขวาที
อืม
ล้มมันเออ
โอเค
ไม่สนแล้วจะหัวจะหาง ตายก็พอ
โอ้ยสนหน่อย เหี้ย อ่าหมดกันคอมบอชั่น
ก็มึงมาอยู่ตรงนี้ มึงมาอยู่ตรงนี้กูก็ยืนมานานแล้ว คนวิ่งไปที่หัว
ไม่ไปแล้วหัวเลย
ไม่ได้ กูไม่ได้เล็งที่หัว
อ้าวกูบิน
เอ้าไอ้เหี้ยมโดนไม้ไล่ไอ้สัตว์
โดนเอาคืน
กูไม่ได้ทำอะไรมึงเลยเมื่อกี้มึงตีกันเองอยู่สองคนไอ้สัตว์
โดนเอาคืน
กูก็กูก็ไม่รู้หรอกนะว่าอยู่ตรงไหน
ว้า โหแล้วมึงชอบไปยืนไปยืนตรงบนไฟของตัวเองอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเต็มหลังกูแล้วมึงอ้า Get away from me
หลังหน้า มึงโดน
อย่าพูดอะไรกันละ พูดอะไรกีฬา Leave me alone ว่าแต่เขามันยังไม่หักเลยฮะ
หางก็ยังไม่ขาด
อืม
ได้เล็งหน้ามันกี่ครั้งกันเชียว แล้วจะหัวจะหัก
กูจะเล็งหน้าไม่กับทุกคนก็มาเริ่มตีหลังกูไอ้เวฟ
อืม
มายังมายัง
ไม่เกี่ยวมึงนั่นแหละที่ผิดที่มารับดาบกู ของกูไม่มีนะยิงไปเลย
โอเคป้าบ โอ้ยมันตื่นปุ๊บมันพ่นไฟก่อนเลย อีนี่
โอ้โห อ้าว
ไฟแม่ง
Let's go
ร้อนมายันปากถ้ำ
Bam Leave me alone
กูอยู่นี่
อยู่กับกู
ไม่มีใครอยู่กับมึงหลอนเหี้ยอะไรเนี่ย
เตือนไปก่อนอยู่กับกู
แต่ละ
โหใช้ถ้าใช้ท่าใหญ่แล้วเราจะอยู่กันอย่างไรต่อจากนี้
โอ้ เกินวิ่ง
ฝากแกกลับบ้าน
วิ่งไป
ไปกลับบ้านเลยที ถ้าจะอยู่แม่งลอยขึ้นไปบนฟ้านี่คือแบบรู้เรื่องเลยนะ
อยู่ก็มีนกมารับ
เจ็บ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 
เขาฟาแคทด้วยนกกูฟาแคทด้วยแมว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยปวดหู
เฮ้ยว่าแล้ว
เอาละละ
อ่ะนั่นไงนั่นไงลาก่อน
ท่านี้ กูไป
นอน นอน
เออกระเด็น
ไอ้เหี้ย
แม่ดีจริงที่มีการอัพ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยวินแมชเชอร์
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย แล้วมึงไปยืนทำเหี้ยอะไรตรง แม่งเสือกไปวินเพชเชอร์แล้วก็ตัวติดไฟด้วย
เราไม่เล็งกูด้วยนะ
เหลือเชื่อสุดๆ
เมื่อกี้กูยืนข้างๆมันเลยเลยมันไม่เล็งกู
เหี้ยมันโคตร damage ขี้โม้เลยวินเพชเชอร์
เอา ลม
เออล่วงไปเวน
อ้าว มึงโดนไอ้ไม้ไม่ใช่เดลต้าแต่เป็นมึงเนี่ยแหละ
Leave me alone
เออเหี้ย
อ้าวโอเครอดไปนะมึง
ขนาดกูขึ้นหางแล้วนะมันจะมาแย่งกูขึ้นอีก โคตรเหี้ยเลย
ฉันจะแย่งทุกอย่างไปจากแก ทั้ง damage ทั้งท่าใหญ่
ทั้งที่ยืนทั้งที่เกาะ
ก็หางด้วย
กู กูอุตส่าห์จะแบบเออเดี๋ยวไปเปิดหางให้ ให้ตีไว้ไงกูตีไม่ทันแม่งอยู่แล้ว แม่งยังมาแย่งกูก่อนอีก
มันเป็น
อีเวน
สภาพแบบบ้านทรายทอง